ไอสัตว์ผีดอบโลทันเดอร์วะ
เออ ไอสัตว์มีคน
ตรงไหนอะ
แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่
เฮ้ยเฮ้ยรั้วรั้วนอกมีรั้วนอกมี เดี๋ยวยิงให้ยิงให้รอแป๊บรอแป๊บไอ้หลัง
ดวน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 
บ้านสองไม่มีว่ะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วฟอร์ดเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอีกตัวนึง
แตกห้า
มันอยู่หลังมันเนี่ย
แตกหก
แถวเก็บของดิสเลยฟอร์ด
หมดปะ
หมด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 เก็บของดิสเลย ตรงนี้ไม่ใช่ของมึงใช่ไหม
ฮะของกูหมดเลยตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ ขออลิก็ขออลิก็อันเดียว
มีป่ะมิลลี่แฮร์รี่ปะ
ไอ้ยืมรถไปขายก่อนแป๊บนึง
เคลียร์เร็วพี่พี่เนี่ยผมเก็บห้าเก็บหกอ่ะ
เป่าลิงนี่เอาเป่าลิงนี่เป่าลิงก็มีฟอร์ด ขอเก็บทีแม็กอันหนึงแล้วกัน
เออช่วยกันโกยไอสัตว์กูไม่หวงแล้วตอนเนี้ยมึงอยากได้มึงเอาไปเลย
ใช่เหรอ
ค่อยมาแบ่งกันไอสัตว์